เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นภาระของเราและเป็นภาระของประชาชน ที่สำคัญคือต้องคิดต่อไปนะครับว่าต่อไปเนี่ยอีก2 ปีปี 69เนี่ย สิ่งที่กองทุนน้ำมันจะช่วยมาชดเชยในส่วนนี้จะหมดแล้ว และถ้าหมดแล้วและถ้าเราไม่ได้สามารถชดเชยได้ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันตรงนี้พุ่งสูงขึ้นมาก ประเด็นก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรต้องไปคิดว่าไอ้ส่วนที่เคยมาผสมน้ำมันเพื่อช่วยเหลือท่านอยู่เนี่ยจะเอาไปทำอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเหล่านี้และก็เกษตรกร นะครับเช่นที่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเขาทำอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาผสมเขาก็มีเป็นเรื่อง ราคาน้ำมันเรื่องพืชผลทางด้านน้ำมันปาล์มน้ำปาล์มน้ำมันเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มาผสมนะครับเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ผมคิดว่าระยะเวลาอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือเกษตรต้องช่วยกันคิดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ราคากระทรวงพลังงานก็ดีกบง.เราไม่สามารถที่จะทำให้ปล่อยให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเพราะเป็นภาระของประชาชนแล้วก็เป็นต้นทุนทางการผลิตทางเศรษฐกิจด้วยก็ฝากเป็นข้อสังเกตไปนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนและให้ลดลงนะครับ
เห็นด้วยครับท่านครับ
ครับ โอเคครับ เห็นชอบตามที่ฝ่ายเลขาเสนอครับ
ครับถ้าเห็นชอบนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องให้ทางกรมธุรกิจออกอากาศนะครับก็ขออนุญาตรับรองมติที่ประชุมด้วยเลยครับ
นะครับ ครับเห็นชอบครับรับรองครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะ
เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นภาระของเราและเป็นภาระของประชาชน ที่สำคัญคือต้องคิดต่อไปนะครับว่าต่อไปเนี่ยอีก2 ปีปี 69เนี่ย สิ่งที่กองทุนน้ำมันจะช่วยมาชดเชยในส่วนนี้จะหมดแล้ว และถ้าหมดแล้วและถ้าเราไม่ได้สามารถชดเชยได้ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันตรงนี้พุ่งสูงขึ้นมาก ประเด็นก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรต้องไปคิดว่าไอ้ส่วนที่เคยมาผสมน้ำมันเพื่อช่วยเหลือท่านอยู่เนี่ยจะเอาไปทำอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเหล่านี้และก็เกษตรกร นะครับเช่นที่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเขาทำอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาผสมเขาก็มีเป็นเรื่อง ราคาน้ำมันเรื่องพืชผลทางด้านน้ำมันปาล์มน้ำปาล์มน้ำมันเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มาผสมนะครับเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ผมคิดว่าระยะเวลาอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือเกษตรต้องช่วยกันคิดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ราคากระทรวงพลังงานก็ดีกบง.เราไม่สามารถที่จะทำให้ปล่อยให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเพราะเป็นภาระของประชาชนแล้วก็เป็นต้นทุนทางการผลิตทางเศรษฐกิจด้วยก็ฝากเป็นข้อสังเกตไปนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนและให้ลดลงนะครับ
เห็นด้วยครับท่านครับ
ครับ โอเคครับ เห็นชอบตามที่ฝ่ายเลขาเสนอครับ
ครับถ้าเห็นชอบนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องให้การกรมธุรกิจออกอากาศนะครับก็ขออนุญาตรับรองมติที่ประชุมไปเลยครับ
ครับ ครับเห็นชอบครับรับรองครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะ
เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นภาระของเราและเป็นภาระของประชาชน ที่สำคัญคือต้องคิดต่อไปนะครับว่าต่อไปเนี่ยอีก2 ปีปี 69เนี่ย สิ่งที่กองทุนน้ำมันจะช่วยมาชดเชยในส่วนนี้จะหมดแล้ว และถ้าหมดแล้วและถ้าเราไม่ได้สามารถชดเชยได้ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันตรงนี้พุ่งสูงขึ้นมาก ประเด็นก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรต้องไปคิดว่าไอ้ส่วนที่เคยมาผสมน้ำมันเพื่อช่วยเหลือท่านอยู่เนี่ยจะเอาไปทำอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเหล่านี้และก็เกษตรกร นะครับเช่นที่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเขาทำอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาผสมเขาก็มีเป็นเรื่อง ราคาน้ำมันเรื่องพืชผลทางด้านน้ำมันปาล์มน้ำมันเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มาผสมนะครับเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ผมคิดว่าระยะเวลาอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือเกษตรต้องช่วยกันคิดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ราคากระทรวงพลังงานก็ดีกบง.เราไม่สามารถที่จะทำให้ปล่อยให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเพราะเป็นภาระของประชาชนแล้วก็เป็นต้นทุนทางการผลิตและทางเศรษฐกิจด้วยก็ฝากเป็นข้อสังเกตไปนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนและให้ลดลงนะครับ
เห็นด้วยครับท่านครับ
ครับ โอเคครับ เห็นชอบตามที่ฝ่ายเลขาเสนอครับ
ครับถ้าเห็นชอบนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องให้การกรมธุรกิจออกอากาศนะครับก็ขออนุญาตรับรองมติที่ประชุมไปเลยครับ
ครับ ครับเห็นชอบครับรับรองครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะ
เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นภาระของเราและเป็นภาระของประชาชน ที่สำคัญคือต้องคิดต่อไปนะครับว่าต่อไปเนี่ยอีก2 ปีปี 69เนี่ย สิ่งที่กองทุนน้ำมันจะช่วยมาชดเชยในส่วนนี้จะหมดแล้ว และถ้าหมดแล้วและถ้าเราไม่ได้สามารถชดเชยได้ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันตรงนี้พุ่งสูงขึ้นมาก ประเด็นก็คือว่ากระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรต้องไปคิดว่าไอ้ส่วนที่เคยมาผสมน้ำมันเพื่อช่วยเหลือท่านอยู่เนี่ยจะเอาไปทำอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเหล่านี้และก็เกษตรกร นะครับเช่นที่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเขาทำอย่างมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาผสมเขาก็มีเป็นเรื่อง ราคาน้ำมันเรื่องพืชผลทางด้านน้ำมันปาล์มน้ำมันเหมือนกันเขาก็ไม่ได้มาผสมนะครับเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ผมคิดว่าระยะเวลาอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือเกษตรต้องช่วยกันคิดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ราคากระทรวงพลังงานก็ดีกบง.เราไม่สามารถที่จะทำให้ปล่อยให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับเพราะเป็นภาระของประชาชนแล้วก็เป็นต้นทุนทางการผลิตและทางเศรษฐกิจด้วยก็ฝากเป็นข้อสังเกตไปนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนและให้ลดลงนะครับ
เห็นด้วยครับท่านครับ
ครับ โอเคครับ เห็นชอบตามที่ฝ่ายเลขาเสนอครับ
ครับถ้าเห็นชอบนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะต้องให้ทางกรมธุรกิจออกอากาศนะครับก็ขออนุญาตรับรองมติที่ประชุมด้วยเลยครับ
ครับ ครับเห็นชอบครับรับรองครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็สำหรับวันนี้นะ